สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อ่า
อืม มาถึงดวงตานะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเออ
โยนอะไรมาว้าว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 เราไปก่อน โอ้โห เดี๋ยวไปถือกล้องกับอาจารย์ก่อนนะ บรรยากาศเช้านี้พี่น้อง อุณหภูมิที่บ้านแอดมินเต่าทอง ชาแนล วันนี้นะฮะอุณหภูมิ ไต่ระดับขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลดนะฮะอุณหภูมิวันนี้ สิบหก องศาเซลเซียสนะฮะซึ่งยังผล ทำให้สภาวะความเย็น ก็ยังคงหนาวเย็นเยือกอยู่พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อาศัย ก็เรียกว่า ผิงไฟนะครับ ผิงไฟแก้หนาวคลายหนาวนะครับ เช้านี้มาร่วมโมทนาสาธุ บุญกุศลจากการใส่บาตรด้วยกันนะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตาม กดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับอู้พี่น้อง <coughs> เมื่อวานผมฉีดฮอร์โมนนะ ฉีดฮอร์โมนแล้วก็ <coughs> รู้สึก <laughs> มะม่วงมีต้นเดียวที่ออกดอกนอกนั้นยังไม่ออกออกดอกแล้วก็ติดลูกแล้วนะฮะ อันนี้คือเขียวใหญ่ อ่าเขียวใหญ่นะครับ อ่าถ้าติดหมดนะพี่น้องเอ้ย ลูกหนึ่งนะหนักกิโลครึ่งนะ ลูกหนึ่งหนักกิโลครึ่งแล้วก็ อ่ารู้สึกว่า มันเริ่มออกดอกเยอะแล้วนะฮะ ออกดอกเยอะหลังจากที่ฉีดฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนเร่งมาแล้วนะฮะพี่น้องดู นี่แหละถ้าออกมานะลูกละกิโลครึ่ง ต้นก็จะแบกน้ำหนักน่าดูนะพี่น้องปีที่แล้วได้ร้อยกว่าลูก ประมาณร้อยยี่สิบลูก <laughs> พี่น้องนับลูกดูนับลูกได้ ก็เป็นผลผลิตอันนี้ก็เขียวใหญ่อันนี้ก็เขียวใหญ่ส่วนข้างหลังก็เป็นพิมเสนนะครับ โอ้เย็นเยือกจังพี่น้องนะพูดมากนะอากาศเย็น สวัสดีครับ